ธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เอา ช่วงนี้ก็ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ทำพิธีต่อ กโลมาเส นะ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุท อิมานิมายังปันติ ภิกขุสังฆัสสะ ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง บังสกุลปัจจัย กับทั้งบริวารเหล่านี้ บังสกุลปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และจะขออุทิศ ผู้ที่ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว หากวิญญาณของท่านไป สิ้นกาลนานเทิน
ที่พอเจ้านางบริการดีเอา ซอยหีบแจกบุรเสียนได้ได้บุรเสียน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ทุกคนนะเดี๋ยวจะเอาเพิ่มสองเรื่องโบราณก่อนอ้างรับก้อนปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถาสกิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายสุขีทีขาตันติอายุวโนสุโขพโลมีกระเป๋าโตโตมีแบงค์เต็มกระเป๋าทุกท่านเธอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
เส้นหนึ่ง F ตัวหนึ่ง C เด้อ F C
จุดธูปเด้อเข้ามาทางที่เด้อ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมาเนนะนิพุติงยันติกัสมาสิลังวิโสทะเย
สา ธุ ทิยาสัพพะทุกขวินาสายปริตังปรูตมังคล
ชาปนกิจอุทิศส่วนกุศลเนาะ หยาดน้ำทำบุญเอาทำบุญได้ บ่ให้คุยกันหลายเนาะครับผม
อิมินาสกาเรนะนะ ตังสังฆังอภิปูชยามาโต ภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอภิวา สุปฏิปันโนภะคะวะติ สาธุมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
ยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อามะพัน
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยานาเวรมณีสิกขาปะทามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจ ทังโวติสยาสวะตะปวาสาจะอาหิโน จะ ตาโลธัมมาวัฏสัพพพุทธา นุภาเวนะสทาโสติภวันมา นุภาเวนะสทาโสติ
อะระหังสัมมา
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภะคะสังโฆ สังฆังนามามิเทสว
เห็นเรื่องนี้แล้วมันยังสุขยังคืนเกินไป หวานไปเลย คุณค่า
เอาช่วงนี้ก็พิธีทางศาสนากสิมีมือนี้กสิมีพิธี บรรพชาอุปสมบทแล้วกสิได้ บายศรีสู่ขวัญเลยเนาะ บ้านเฮา อยู่ที่ วัดศรีพนาวาส บ้านโคกงามเอานิมนต์นะครับผม ท่านที่ได้ครับผม เอาตามอัธยาศัย ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ อาณาทางที่เด้ออากาศร้อน ไม่ สมบูรณ์ มาเนาะก็เรื่องอย่าเรียนเรียนเชิญเด้อ เอาทาง พ่อครัวแม่ครัวที่ส่วนหนึ่งก็ได้ถวายแก่พระเจ้าพระสงฆ์แล้ว เมื่อแรกที่ว่ามีการเจริญพุทธ
เดี๋ยวไปถามกันเนาะ
ผมเลยบอกว่าผมแนวเป็น
เออ ได้ยินแต่ว่าเป็นครู
แต่ว่าสร้างสร้าง